YZ International Open House เกินคาดมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้า next step ของ YZ รู้ละว่าปีนี้รวมถึงปีหน้าๆเนี่ยเราจะเดินไปทิศทางไหน
Cambodia, and the other country, Bangladesh.
ในช่วงของการสัมมนาชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นแคนเบเดีย ลาว บังคลาเทศ ก็รู้เทรนด์ตลาดที่เราจะ go global ในอนาคตอย่างที่เราตั้งใจไว้ ช่วงบ่ายนะฮะก็ตลาดวัวตัวประมูลแต่ละตัวราคาไม่ได้ตกลงเลยนะครับ ก็อยากให้รู้ว่าคำว่า genetic นะฮะไม่มีวันตาย ถ้าคุณเชื่อมั่นใน genetic สักวันเขาจะตอบผลประโยชน์กับคุณเอง ดังนั้นถ้าเรามีพันธุกรรมที่ดีนะครับ อาหารที่ดีการจัดการที่ดีเราไม่มีวันตาย
45,000ออนไลน์ค่ะ
ทุกอย่างสนุกมากค่ะ เพื่อนร่วมที่แบบว่ามาประมูลกันทุกคนแบบว่า entertain มากเลยค่ะ ฟาร์ม YZ ทุกอย่างคือแบบว่าบริการดีมาก แม้กระทั่งหมอ หรือว่าเด็กๆทุกคนคือบริการที่นี่คือแบบดีมากค่ะ
จริงๆตั้งใจมาเที่ยวแล้วก็ด้วยความที่ถูกใจก็เลยมีการยื่นป้ายเข้าไปอะไรประมาณนี้ครับ
จับไปกี่ตัวครับ
โอ้โห ไม่รู้เลยรู้ว่าหมดไปล้านกว่าบาท <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็คือมาหางัวเข้าฟาร์มอะไรประมาณนี้ครับฝากคุณภาฟาร์มด้วยนะครับด่านช้างสุพรรณบุรีนะครับ
เล็งเห็นอะไรครับตัวสุดท้าย
โอ้โห
ตัวบิ๊กแมทจริงๆอ่ะ
หลายอย่างเลย
ตัวน้องอ่ะสวยอยู่แล้วค่ะ ด้วยความที่มีหมอแบบว่าแถมทุกอย่าง entertain ลูกค้าเขาใช้คำว่า entertain ลูกค้าทุกอย่าง
สนุกด้วย
สนุก
ได้งัวได้ของแถมที่มีมูลค่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใจจริงอะครับ อยากฝากว่างัวบ้านเราอะครับ เป็นงัวที่มีราคาสูงนะครับ แต่ก็อยู่ที่ทุกคนว่าทุกคนอะเลี้ยงแบบไหน ถ้าเลี้ยงดีทุกอย่างก็มีผลประกอบการที่ดีครับ ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือทุกอย่างอะขึ้นอยู่กับพันธุกรรม
วัวไทยไม่แพ้ชาติใด
แล้วก็ใช่ จริงๆวัวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกก็คือเราพัฒนาพันธุกรรมได้ แล้วก็ทำให้มันดูสวยงามขึ้นได้ครับ
6 5 4 3 2 1 sold.
ล็อตสุดท้ายนี่เป็นล็อตที่ตื่นเต้นนะครับแล้วก็เป็นล็อตที่เรามีความสุขมากๆนะครับ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า เราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่เราคิดแค่ว่าทำยังไงจะให้ผู้ร่วมมาร่วมงานมีความสุขมากเท่านั้นในคุณภาพที่ได้กลับไปวันนี้ค่อนข้างที่จะมี newbie หรือว่าหน้าใหม่ที่มาซื้อวัวจำนวนมากนะครับมันเป็นปรากฏการณ์นะครับอย่างหนึ่งที่เรามั่นใจว่าณวันนี้ตลาดมันไม่ได้เงียบทุกคนยังต้องการพันธุกรรมใหม่ๆ genetic ใหม่ๆยังต้องการของคุณภาพใหม่ๆดังนั้นอยากให้ทุกคนหมั่นพัฒนาฮะหรือใครที่มีพันธุกรรมดีๆอยู่แล้วอย่าหยุดพัฒนาเช่นเดียวกันที่สันติฟาร์มไม่เคยหยุดพัฒนาอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรการจัดการของฟาร์มรวมถึงเทคโนโลยีก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆที่เข้ามานะครับผู้ลงทะเบียน900คนนะฮะน้ำเชื้อหมดไป700กว่าโดสนะครับสำหรับแยกเพศ Intelligent ดิวที่เราภาคภูมิใจนะครับว่าเราจะเป็น hub ในการที่จะเป็นน้ำเชื้อแยกเพศที่แรกของอาเซียนแล้วก็จะเป็นศูนย์ที่สามารถทำเปอร์เซ็นต์เพศได้ดีที่สุดในโลก พันธุกรรมของเราเนี่ยถ้าทำให้ดีนะครับมันไม่มีวันตายก็อยากขอบคุณจริงๆอยากขอบคุณจากใจที่ทำให้วันนี้มันเป็นวันที่พิเศษสำหรับ YZ สันติฟาร์มครับ